MV ลูกโซ่
อยู่กับ Bang Room by Request แล้วก็น้องมุกนะคะรีบถามไปเลย
ค่ะ
นี่เพิ่งจะเสร็จคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะ
นะคะ 10 Years of Love เป็นไงบ้างเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยสิ
อบอุ่นมากค่ะแล้วก็สนุกสนานแกล้งกันไปแกล้งกันมาค่ะ
นะคะ เหรอแฟนแฟนคลับนี้เต็มทุกรอบ
โหเหนียวแน่นมากค่ะ
นะคะ
กรีกราด
มีคนไหนที่จบวันอาทิตย์แล้ว มีอาการป้อแป้เหมือนกับจะเป็นลม ดูเหนื่อยและแก่ที่สุด
อุ้ยไม่เอาสิถ้าเราพูดเดี๋ยวพี่เขาก็แบบเฮ้ยเผาเขาหรือเปล่า
เหรอไม่ต้องไม่เผาหรอกพูดได้
อ๋อพี่แกนค่ะ
แกรนเหรอ
ไม่เป็นพี่แกนกับพี่แก้วก็ดูแบบเหนื่อยๆ
ใครนะพี่อะไรนะพี่
พี่แกรนค่ะ
แกรนเหรอแกรน
อ๋อไม่ใช่พี่แกนส้มค่ะไม่ใช่พี่แกนส้ม
รู้งาหรอน้องแกรนเหรอนางเต้นเยอะใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะซ้อมเยอะด้วยค่ะ
เห็นว่าซ้อมกันหนักหนาหนักหน่วงมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเป็นไงวันนั้นมีอะไรเด็ดๆที่มาอวดคนที่ไม่ได้ไปหน่อยสิมาเยาะเย้ยคนที่เขาไม่ได้ไปดูหน่อยสิ
โหสนุกสนานคือแซ่บทุกรสเลยค่ะตั้งแต่ เค็มเปรี้ยวหวานมันเผ็ดทุกอย่าง
เหรอมีเค็มด้วยเหรอ
<laughs>
รสเค็มบนเวทีเป็นยังไงเหงื่อใช่ไหมเต้นกันเหงื่อซกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะ
เปรี้ยว
นะคะอะไรนะ มีโชว์ซิกแพคด้วย
แซ่บค่ะ
จากในสายตาของหนูแล้วพี่ๆคนไหนที่ซิกแพคดู แน่นสุด
ดูแน่นสุดเหรอคะ
พี่โดมเนาะ เนาะพี่โดมเนาะ
หนูขอโทษค่ะ อันนั้นแน่นจริง
แล้วก็คำถามสุดท้ายวันนั้นแกล้งเป็นไงบ้าง
อ๋อ
เขาเหนื่อยหรือเปล่าอ่ะ
โอเคค่ะสบายดีค่ะ happy ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวนะ จะโทษ
พูดถึงแกล้งแล้วก็เสียอาการ อย่างนี้แหละนะคะ ใคร พลาดไปเดี๋ยวมี DVD ไหมน่าจะมี
ค่ะมีค่ะมีค่ะ
DVD นะคะ รอติดตามแล้วกันนะคะแต่ตอนนี้มาเข้าช่วงMV ลูกโซ่กันก่อนนะคะมีสายที่เขาได้รับเพลงมาเมื่อวันจันทร์เมื่อวานเราไม่ได้มีช่วงนี้นะคะวันนี้ก็ต้องมาส่งเพลงต่อนะคะเรารับสายกันดีกว่าปุ๊กสวัสดีครับปุ๊ก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะปุ๊ก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะปุ๊กโทรมาจากไหนอ่ะ
ค่ะเป็น
โทรมาจากเดอะมอลล์ท่าพระค่ะ
เดอะมอลล์ท่าพระนะคะพี่ฝากซื้อนี่เลยสิอีน้ำยาขัดห้องน้ำพี่หมดอ่ะ
อืม ฮะ
มันมีซูเปอร์ไหมเดอะมอลล์ท่าพระมีซูเปอร์ไหม น้องไม่ตอบด้วยนะคะ
อ๋อ
ไม่เป็นไร ปุ๊กวันนี้ปุ๊กต้องเลือกหนึ่งเพลงส่งให้กับ ใครก็ได้
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เลือกส่งให้ใครดี
ส่งให้พี่เอ็มค่ะ
อื
พี่เอ็มเหรอ
ม
พี่เอ็มดูชื่อเหมือนเป็นผู้ชาย
เหมือนเป็นผู้ชายค่ะ
นะเขาเป็นใครคะ
เป็นพี่ชายค่ะ
อ๋อ
เป็นพี่ชาย อธิบายคำว่าพี่ชายนิดนึง
ก็พี่น้องกันนะคะ
พี่น้องกันทำคลานตามกันออกมาไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่
เรียนที่เดียวกันไหมคะ
หรอ
ไม่ได้เรียนที่เดียวกันค่ะ
หรอไปรู้จักกันได้ยังไง
เคยทำงานที่เดียวกันค่ะ
อ๋อ
หรอ ไม่อะคือมันก็มีพี่ตั้งเยอะแยะเนาะน้องมุกเนาะแต่พี่ประเภทที่เราจะเลือกส่งเพลงให้อะเขาก็ต้องมีความพิเศษนิดนึง
อ่าใช่ค่ะ
special
เฮ้ยหรือว่าเขาจะส่งเพลงแบบพี่ชายที่แสนดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเขามีความพิเศษกับหนูยังไงพี่ชายคนนี้
คือเขาเป็นพี่ที่แบบคอยช่วยเหลือหนูเวลาหนูเดือดร้อนนะคะ
อ
หรอืใช่ว่าหนูจมน้ำจมน้ำ
ม
ท่าน้ำนนท์อย่างนี้เนาะเราลงเรือข้ามฟากแล้วก็หล่นลงไปพี่เขาก็จะ กระโดดลงไปงมเราอย่างนี้หรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะคะหรอคิดอะไรกับเขาเกินพี่ไหมเคยแบบว่าเอ๊ะโรแมนติกอะไรอย่างงี้มีไหม
เออ
ก็ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อย
เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ค่อยแปลว่าอะไร
แปลว่าก็มีบ้างอย่างงี้
อุ้ยอย่างเงียบสิคะจิ้งหรีดมา
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แบบถามพี่เอ็มให้แล้วหนูจะขอเพลงอะไรให้พี่เอ็มคะ
ขอเพลงความรักสวยงามเสมอ
ได้จะ
เพลงของใครคะพี่ปอมแปม
ของแกงส้ม
อ๋อ
นะคะโอเคขอบคุณน้องมุกนะคะเอ้ยขอบคุณน้องปุ๊กน้องปุ๊ก บ๊ายบาย
ค่ะพี่ขอบสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ มารับสายเอ็มกันดีกว่านะคะเอ็มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอ็ม
สวัสดีครับ
เอ็ม ปุ๊กเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับ
ก็ดีเหรอสั้นๆเหรอมี
อ๋อ
ครับ
อะไรพิเศษมากกว่านั้นไหม เช่นเขาก็น่ารักครับ
อืม
เขาสวย
อ่า
เขาสวยครับ
เขามีเสน่ห์
อ๋อความนิสัยดีอะครับ
อ๋อ โอเค
นะคะ โอเคเพราะว่าตอนที่น้องปุกนั้นตกน้ำที่ท่าน้ำมนต์เอ็มไปช่วยนะคะน้องปุกก็ยินดีที่จะเอาเงินเอาทองมาให้เป็นการขอบคุณอย่างนี้เขาเป็นคนนิสัยดี และเอ็มจะขอเพลงอะไรให้ใครต่อดีจ้าวันนี้
ขอเพลงซ่อนหาของ Tattoo Color ครับ
ค่ะ
อืม
ให้ใครต่อดีจ้า
ให้กวางครับ
กวางเหรอ
อุ้ยตาย
กวางเป็นใครอ่ะ
อ๋อเป็นเพื่อนครับ
เฮ้ยเพื่อนอีกแล้วอ่ะ
เพื่อนเฉยๆหรือเปล่าหรือแบบฟอสระแอนเพื่อน เอ็ม
เพื่อนเฉยๆครับ
อ๋อเพื่อนเฉยๆโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้นะคะ
อืม
กับคุณเอ็มเอ็มไม่ต้องเข้าไปในแกรมมี่แล้วก็ต่อยพี่นะคะ เอ็มกินข้าวเย็นยังไงเอ็ม เอ็ม
ฝนอาจจะตกสัญญาณอาจจะหายค่ะ
อ๋อเป็นไปได้เป็นไปได้ตอนนี้ว่าฝนตกมีสองอย่างอาจจะฝนตกหรือไม่เขาก็ไม่ได้อยากคุยกับเรานะคะซึ่งพี่เชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่าอ่ะไม่เป็นไรสองเพลงในช่วงนี้นะคะที่ขอกันมามีเพลงอะไรบ้างน้ำมุกจัดการไปเลย
ค่ะความรักสวยงามเสมอเอ้ย
เสมออะ เสมอลูก
<laughs> ความรักสวยงามเสมอค่ะของพี่แกงส้มค่ะแล้วก็ซ่อนหา Tattoo Color
เย้
Request IG Request
สนับสนุนโดย ฟิล์มกันรอยโฟกัส touch แล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
เย
เย้้
IG request นะคะ ขอเพลงผ่าน
Yes
IG แต่ว่าก่อนที่จะไปให้ดู Instagram ของน้อง เอา IG ของน้องมุกมาก่อนเร็ว
อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
NC ค่ะ
NC ค่ะ
มุกค่ะ
มอมาสระอุเหรอคะแล้วมันจะหาเจอเหรอคะลูก
ภาษาอังกฤษเหรอคะ
อ๋อภาษาอังกฤษเหรอคะ มุก M
O O
O โอเค เขาเรียกเหรอ
ใช่ค่ะ
หรอทำแสดงว่าหนูเล่นมานานถึงได้ชื่อที่เก๋ไม่ต้องแบบ186หรือ underscore บุงวิงฟุงฟิงอะไรอย่างเงี้ย เหรออันนี้ก็ไปตามได้เลยใช่ไหมคะหนูอัพบ่อยไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ ก็หนูว่าบ่อยนะคะ
เหรอคะอาถามเป็นแฟนมุกเขาอัพอินสตาแกรมบ่อยไหมฮะ บ่อยนะคะวันหนึ่งตกประมาณกี่หมื่นรูปคะ
โอ้
เยอะไปเหรอ
ยานิส
เยอะไปนะปกติหนูจะแบบอัพอะไรอ่ะบางคนก็อัพอาหารอะไรอย่างเงี้ย ฮะ
ค่ะ ก็อัพหน้าตัวเองอะค่ะ
อัพหน้าตัวเองเหรอคะ
มั่นใจมั่นใจ
คือไปฉีดฟิลเลอร์อย่างงี้เรื่องอัพรูปอ๋อหน้าตัวเอง
ไม่ใช่ ค่ะก็พยายามแบบว่าถ่ายอะไรแล้วแปลกๆไม่ชอบเหมือนคนอื่น
เหรอเช่นอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ ก็
ต้นไม้อย่างนี้เหรอ คนอื่นเขาก็ถ่ายเห็นต้นไม้นี่ก็ไปแบบขุดรากอย่างเงี้ยไปถ่ายรากฝอยอย่างนี้เหรอแปลกแบบนั้นนะคะ มีคนมาฝากร้านเยอะหรือยัง
ก็ ถ้าขายของแท้หนูก็โอเคค่ะก็ฝากได้
อ๋อเหรอเราไม่สนับสนุนของกอล์ฟ
happy ใช่ค่ะ
นะคะที่ดิบดั้งโด่งถ้าเป็นของแท้เราก็โอเคให้มาฝากเนาะ
ค่ะ
นะคะอ่ะโอเคยังไงก็ไป
happy
follow น้องมุกกันได้นะคะ NC มุกนะคะอ่ะแต่ว่าวันนี้รบกวน
ค่ะ
เป็นอันนั้นแหละค่ะลูก
ค่ะ
วันนี้น้องๆขอเพลงผ่าน Instagram มานะคะเดี๋ยวเราดูว่า
อืม
จะเป็นภาพที่สวยสดงดงามนะคะและขอเพลงอุ้ยตาย
อุ้ย
โอ้โห ไม่ธรรมดาเธอ
ถือว่าเลิศ
ใช่เป็นลูกสาวเนาะ นะครับบริเวณตรงหูเนี่ยเขาเรียกว่า กันเจียกจร
อืมฮะ
นะคะแต่ว่าที่เกาะ นมน้องอยู่อ่ะพี่ว่ามันไม่น่าจะใช่ผ้าแถบแบบพี่ว่ามันเหมือนเป็นแบบผ้าคลุมเตียงอ่ะ เป็นแบบผ้าถักผ้าคลุมเตียงดูสิ
อันนี้นี่คือวันภาษาไทยแห่งชาติหรือว่าอะไรคะ
เนาะ ใช่
อ๋อ
เอาเรียกว่า create มากที่เห็นแววของ Rose underscore AC ว่าโตมาหนู เหมือนเจนนี่แน่ๆเห็นไหมเนี่ยเจนนี่ปานันเนี่ยค่ะ
เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณเหรอคะ
นะคะสวยกว่านะคะยังไงถ้าหนูมีรูปที่หนูเอา ผ้าคลุมรถอะมาทำเป็นชุดชมพู่ตอนเป็นบางคารหนูเอามาอัพอีกนะคะ แต่ก็สวยนะ create นะ
สวยค่ะ
ดูมี feeling
อืม
นะคะน้องมุกไม่เชื่อไม่เห็นไม่คอยตามด้วยนะคะบอกว่าดูมี feeling น้องมุกบอก นะคะ
อืม
แล้วแฟนคลับหนูนี่เขาพกลูกบอลอย่างนี้ไปตลอดเวลาเลยเหรอเนี่ย
อันนี้คือลูกบอลอะไรอ่ะ
เออมาทำไมเนี่ยคือมายังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนเดอะสตาร์คนอื่นเขาได้ขนมได้แบบ ดอกไม้อะไรเงี้ยของเราเอาลูกบอลมาให้มุกเหรอลูก หนูเนี่ยมาทำไมอ่ะ พกมาเฉยๆให้กระเป๋ามันอยู่ทรงอย่างนี้เนาะ เหมือนเวลาเขายัดไว้ถุงพลาสติกอย่างเงี้ยเอาไว้เล่น juggling นี่เหรออ๋อเหรอ
อ๋อ
ล้อเล่นด้วยนะคะ ดีโลกนะคะไม่เป็นไรแต่วันนี้น้อง Rose _AC ขอเพลงแมลงของน้ำชามานะคะจบมาคิดว่าน้องน่าจะเหมือนแมลงเป็นแมลงอะไรคะ
อ๋อ แมลงทับค่ะ
แมลงทับนะคะ
สีเขียว
ไม่ค่ะแมลงทับนี่คือ ทับที่สะกดด้วยพอพานนะคะคือจะยกไปตีกับเขาแล้วนะคะเป็น กองทัพทหารอย่างนี้แต่ว่าสวยงามอ่ะเปิดเพลงของ น้ำชาให้นะคะแมลงแล้วก็สำหรับแฟนๆที่อยากจะขอเพลงผ่านช่วง IG Request มาก็อย่าลืม hashtag
บังรูม by request
#BangRoom by request ถูกต้องนะคะอ่ะแต่ที่สำคัญนี่เห็นไหมพี่แบบนะมือพี่แบบสกปรกมากเลยนะ
อืม
แต่แตะยังไงก็ไม่มีรอยเลย
อุ้ย อุ้ยจริงด้วยค่ะ
นะคะ นั่นแหละเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ใช้ฟิล์มกันรอยโฟกัสและที่สำคัญนี่เป็นโฟกัส
อ่า
Blue Light Cut ด้วยนะคะซึ่งจะสามารถกรองแสงสีฟ้าที่เป็นคลื่นแสงพลังงานสูงนะคะมีความยาวคลื่นตั้ง 400-500 นาโนเมตรเนี่ยเป็นอันตรายต่อดวงตาด้วยนะแต่นี้ป้องกันได้นะคะรับรองผลแล้วโดยกรมวิทยาศาสตร์บริการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและเวทมนต์นะคะ
ฮะเวทมนต์
อันนั้นแฮร์รี่พอตเตอร์ไง
อ๋อ
สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ focusshield.com หรือว่า facebook.com/focusfilm ก็ได้เลือกฟิล์มกันรอยที่ถนอมสายตาคุณเลือกฟิล์ม Focus Blue Light Cut ค่ะ
จริงๆพิสูจน์ได้จากพี่หนูนาเลยนะคะ
ถูกต้อง
ตาใสวิ้ง
ตาใสใช่ตาบอดตาใสเข้าไปรักเธอ อ่ะโอเคนโมก ให้เพลงน้องเขาหน่อยเร็ว
ค่ะแมลงน้ำชาค่ะ
เย้